พลอยใช้เป็นประจำเนาะ อันนี้จะแบบว่าโทนสุภาพมากเพื่อนๆ ทาได้ everyday look ทาได้ตลอดเวลาจะทาตอนไหนไปไหนอะไรก็ได้นะ สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง ploytanny นะจ๊ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมา บอกลิปสติกนะคะ ที่พลอยแบบว่าชอบใช้แล้วก็ใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับ สาวผิวแทนด้วยนะคะ อันนี้เป็นโทนที่พลอยเลือกมาแล้วเนอะสาวผิวแทนใช้ได้ ผิวเข้มใช้ได้แน่นอนนะจ๊ะ แล้วก็เป็นfavorite ที่พลอยใช้เป็นประจำนะคะ เป็นสีแบบ แต่งได้ทุกวัน โทนแบบว่า everyday look โทน party โทนสุภาพอะไรแบบเนี้ย วันนี้ก็เลือกมาโหหลายตัวเหมือนกันนะเพื่อนๆอะ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะแต่วันนี้จะไม่มีสวอตที่ปากให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวจะสวอตที่แขนให้ดูนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าอ่ะขอเป็นของอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ Loreal Paris นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้แล้วต้องแบบว่ามีติดบ้านแน่นอน ติดกระเป๋าแน่นอนชัวร์ๆนะคะ เพราะว่าสีของเขานะคะค่อนข้างแบบว่าสวยนะเพื่อนๆ แล้วก็ สามารถแบบว่าใช้ได้แบบว่าสำหรับทุกงานจริงๆนะ ไม่ว่ากลางวันเย็นกลางคืนปาร์ตี้อะไรแบบนี้เนาะ เสียงก็ค่อนข้างดังเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เพราะว่า <laughs> ถ่ายตรงข้างนอกนะก็จะมีแบบรถผ่านอะไรแบบเนี้ยก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอันแรกเลยนะที่พลอยเลือกมาเป็นสี 116 นะคะ ตัวนี้เป็น Explore นี่ตัวนี้นะคะมันจะเป็นแบบสีนูดแบบว่าน้ำตาลธรรมชาติสวยมากเพื่อนๆบอกเลยว่าทาแล้วคือแบบปัวมากอะ เนี่ยแล้วเนื้อนะมันเป็นเนื้อแบบว่า เนื้อน้ำมันเนื้อน้ำ matte อะเป็นเนื้อน้ำ matte ทาง่ายเกลี่ยง่ายแล้วก็สีนะคะ ติดทนนานมากๆนะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคือสวยมากตัวนี้บอกเลยว่าแนะนำมาก อันนี้คือทาได้ทุกงานเลยนะเพื่อนๆสีนี้คือพลอยชอบทามาก สวย เพราะว่าเข้ากับผิวนะ แล้วก็มาเดี๋ยวมาดูอีกตัวนึงนะคะเดี๋ยวพลอยจะสวอตอีกตัวหนึ่งให้ดูนะคะ ก็คือเป็นสี 129 นะ ตัวนี้จะเป็น แบรนด์เดียวกันนะคะ แต่ว่าสีของเขาจะออก ชมพูเข้มคือมีสีขึ้นมานิดนึงนะไม่นูดจ๋านะก็คือเป็นนูดชมพูนี่ เห็นไหมอันนี้ก็จะแบบว่า ดูแบบว่าไม่จืดเกินไปอะไรแบบเนี้ยดูแบบว่าสีสันนิดนึงเนาะวันไหนที่แบบว่าแต่งตาเบาก็เป็นตัวนี้ได้นะ เพราะว่าเราจะเน้นแบบปากให้ดูเด่นนิดนึงเนาะ ไหนลองดิ เนี่ยนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแต่บอกเลยว่า2ตัวนี้คือแบบใช้เป็นประจำจริงๆนะเพื่อนๆนี่คือหมดไปแล้วอันนึงนะก็แบบไปซื้อใหม่มานะ อ่ะเดี๋ยวมาดู ตัวที่2กันดีกว่าสีโทนสีไหนดีอะเอาเป็นโทนสี เดี๋ยวพลอยจะแบบว่าคือไม่ได้แยกยี่ห้อหรือแยกอะไรนะแต่จะแยกเป็นแบบว่า โทนสีโทนอะไรที่แบบพลอยอยากให้ดูจริงๆนะพลอยจะไม่แยกยี่ห้อจะไม่แยกอะไรเลยนะ อันนี้เดี๋ยวมาดูโทนส้มอิฐกันก่อนดีกว่าไหม โทนส้มอิฐนะคะที่พลอยใช้แบบว่าเป็นประจำหรืออะไรแบบนี้นะก็จะมีตัวนี้นะของ Max อันนี้เป็นเบอร์ 316 นะคะคือแบบ ดูดิ ใช้จนแบบว่าไม่เหลือแล้วอะอันนี้จะเป็นโทนส้มอิฐอันนี้คือแต่งได้แบบตาแก้มปาก ได้หมดเลยเนาะแล้วก็เนื้อลิปของเขาเกลี่ยง่ายนะคะไม่ตกร่องเนาะแต่ติดตรงที่ถามว่าติดทนนานไหม ถ้าเรากินอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะแต่พลอยชอบสีสวยมากแล้วก็แบบพกพาง่ายเนาะตัวนี้ ส้มอิฐนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาดูโทนส้มอิฐอีกอันหนึ่งอ่ะของแบรนด์นี้เลยแล้วกัน อุ๊ยอันนี้มันไม่ใช่ส้มอิฐอ่ะอ๋อของ Harder เป็น Harder 4U เป็นรุ่น Harder เนาะ นี่ อันนี้ก็จะแบบว่าส้มอิฐ แต่ว่าเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อแบบว่าแมตต์แบบนี้นะคืออันเนี้ยจะค่อนข้างติดทนนานกว่าของ MAC เมื่อกี้เพราะว่า นางเป็นเนื้อแมตต์เนาะแล้วก็แบบ เวลาทามันก็จะแบบว่าหลุดบ้างอะไรบ้างแหละแต่ว่าอยู่ทนนานกว่าของ MAC นะพูดตรงๆ <laughs> อันนี้คือแบบพูดตรงๆเลย แล้วก็สีเห็นไหมจะแบบคล้ายๆกันเนาะ อ่ะแล้วก็ ส้มอิฐอีกตัวหนึ่งอันนี้มันจะแบบว่าติดโทนน้ำตาลมากกว่านะเพื่อนๆไม่ได้แบบว่าส้มอิฐจ๋านะคือเป็นน้ำตาลส้มอิฐเหรอไม่รู้เนาะอันนี้เป็นของ Maybelline นะตัวนี้เป็นเบอร์70นี่ตัวนี้เลย เห็นไหม อันเนี้ยมันจะเป็นเนื้อแบบ เนื้อน้ำมันอะเนื้อแบบเนื้อ matte ที่ matte แบบว่าบอกเลยว่าอันเนี้ย ทาแล้วแบบว่า <laughs> ล้างไม่ออกบอกเลย พลอยเคยใช้แบบว่า cleanser อะล้างรอบหนึ่งไม่ออกนะคือแบบว่าต้องใช้ oil ใช่ป่ะล้างแล้วก็ใช้ cleanser อีกทีนึงถึงจะออกแล้วเพื่อนๆบอกเลยว่าติดแบบทนนานมากอันเนี้ยจริงๆแล้วก็สีนะคะกลบสีปากได้มิดมากนะสีค่อนข้างสวยเหมือนกันอ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง นี่พลอยไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีส้มอีกหรือเปล่า โอ้อันนี้จะเป็นนูดนูดนะ อันนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอลองก่อน อันนี้พลอยก็จำไม่ได้เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูอันนี้กันดีกว่าของชีนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ชีเนาะ ของ อะไรนะ พี่นัทนั่นเองเนาะบล็อกเกอร์ของเรานะจ๊ะ อันนี้เป็นเบอร์ 04 นะคะ อันนี้คือสีเข้ากับผิวแทนมากสุดๆ บอกเลยทาแล้วแบบปังปัวมากนะนี่ เห็นไหม เป็นเนื้อ matte นะ เออ อันนี้ก็ออกสีแบบส้มอิฐเหมือนกันนะเนี่ยส้มอิฐแบบกะปิเหรอ ไม่รู้ เป็นสีน้ำตาล อ๋อ เป็นแบบโทนน้ำตาลแบบ แต่สวยนะ พลอยชอบเวลาทาสีสวยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกโทนหนึ่งนะ เป็นขอเป็นโทนชมพูเลยแล้วกัน แบบ ชมพูเนาะ เดี๋ยวมาดูของ MAC กันก่อนดีกว่านะจ๊ะ เอา MAC เลยดีกว่า นี่ MAC ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 921 นะคะ ที่พลอยใช้เป็นประจำเนาะ อันนี้จะแบบว่าโทนสุภาพมากเพื่อนๆ ทาได้ everyday look ทาได้ตลอดเวลาจะทาตอนไหนไปไหนอะไรก็ได้นะ คือสุภาพสุดๆนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เนาะ โอเค แล้วก็ตัวนี้เป็นของ 4U2 นะคะ ที่มันออกมาใหม่เป็นแบบรุ่นมินินะ นี้ อันนี้ก็จะโทนแบบว่าชมพูเหมือนกันเนาะ นี่ เห็นไหม สวยเหมือนกันนะอันเนี้ย นี่ชมพูแบบประมาณนี้ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีนูดนูดชมพูแบบนูดจ๋ามากเลยนะ อันนี้เป็นของ NYX นะเพื่อนๆ ขอตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่มีพื้นที่แล้ว นี่เห็นไหม อันนี้คือแบบว่า นูดมาก คือแบบ นี่ แต่งหน้าจะจัดแล้วก็แบบทาสีนี้ ปัง หรือไม่ก็แบบ smoke ไปเลย แล้วก็แบบทาสีนี้ คือสวยมาก แล้วก็อ่ะ อีกตัวหนึ่ง เอ้ย อย่าเพิ่งนะ เมื่อกี้สีไหน อ่ะ เป็นสี อ่ะ ขอสีน้ำตาลก่อนแล้วกันเนาะ สีน้ำตาล อันนี้คือแบบน้ำตาลแบบช็อกโกแลตเลยนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นของ Loreal Paris เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ matte นะ อันนี้เป็นเบอร์ 352 นะ อันนี้คือแบบน้ำตาลมากอะ น้ำตาลแบบน้ำตาลช็อกโกแลตเลยนะ อันนี้คือต้องแต่งหน้าแบบว่า พลอยชอบทาสีนี้เวลาแต่งหน้าโทนน้ำตาลที่แบบว่าตาก็น้ำตาลน้ำตาลอะ มันจะแบบสวยอะ เนี่ย หรือว่าเพื่อนๆแบบอยากทาแบบว่า everyday look หรืออะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้ตัวเนี้ย แต่ว่าไม่ทาแบบว่าหนาๆเต็มปากนะ คือทาแล้วก็เบนเอาอะ คือสีมันจะสวยมาก มันจะเข้ากับสีผิวเรามากนะ เนี่ย เห็นป่ะมันน้ำตาลจ๋ามากอะ อ่ะ เรามาโทนแดงกันดีกว่า เดี๋ยวมีโทนแดงนะคะ โทนแดงพลอยก็จะนี่เลย ตัวนี้ 4U2 ก็สวยนะ เบอร์ 17 นะ เป็นรุ่นมินิเหมือนกันนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น 4U2 2 อันเลยนะ สีแดงเนี่ย ที่พลอยมีอยู่นะ ที่พลอยใช้ อันนี้ เบอร์ 12 อ่ะ เบอร์ 12 เป็นรุ่นแบบ harder แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น 17 นะคะ เป็นรุ่น mini harder เหมือนกันอะแต่อันนี้จะเป็นรุ่นมินิ นี่ อันนี้จะเป็นแดงแบบนี้ แดงแบบว่าเบาๆ ไม่แดงจ๋า แดงส้มเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแดงจ๋านะจ๊ะ แดงแบบแดงเลยแหละ ว้าว แดงแบบ อันนี้คือแดงที่เพื่อนๆแต่งตาแบบว่า โทนแบบว่า glitter ใช่ไหม แล้วก็ทาสีแดงเนี่ยคือสวย บอกเลยสวยจริง พลอยเคยทำวิดีโอที่เป็นแบบว่าคลิปทาปากแดงอะลองไปหาดูกันได้นะ คือคลิปนั้นก็แบบสวยจริง เพื่อนๆทาปากแดงคือ ไม่จำเป็นต้องแบบผิวขาวนะ คือผิวแทนบอกเลยว่าทาปากแดงคือสวยมาก อ่ะแล้วก็ต่อไปจะเป็นโทนแบบว่า ฉ่ำๆวาวๆเนาะที่แบบทาไปทะเลหรือแบบอยากได้หน้า glow ๆหน้าฉ่ำๆหน้าวาวๆก็จะมีตัวนี้นะที่พลอยชอบนะเป็นสี06นี่เป็นของ 4U2 อีกแล้ว <laughs> 4U2 เหมือนกันนะจะเป็นรุ่นนี้ นี่อ่ะขอตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามันแบบว่าวาวๆมันๆเนาะคือทาได้แบบว่าวันไหนแต่งหน้าน้อยๆไม่อยากแต่งอะไรแบบเนี้ยคืออันเนี้ยแต่งหน้าธรรมชาติอะสวยมาก แล้วก็ gloss นะวิ gloss อะความจริงพลอยมีอีกตัวหนึ่งก็คือของ อะไรนะ Fenty แต่หัวมันแตกอะมันหกอันนั้นอะพลอยใช้บ่อยมากใช้แบบเป็นประจำใช้จนจะหมดอยู่แล้วหัวมันแตกเป็นสี gloss bomb อะอันนั้นคือแบบสวยมากแล้วก็ตัวนี้ที่พลอยมาให้ดูอันนี้คือแบบเป็น gloss ใสจริงๆนะอันนี้เป็นของอะไรนะ Baby Bite เนาะอันนี้พลอยได้มาตอนปีใหม่อะเขาส่งเป็นแบบของขวัญมาให้นี่ก็จะเป็นแบบเงาๆ gloss เนาะเอาไว้ทาแบบว่าวันไหนที่แบบไม่อยากแต่งหน้าอยากได้หน้าแบบ glow อยากได้แบบปาก glow ปาก burn ๆอะไรอย่างเงี้ยลิปกลอสคือก็ต้องมีเหมือนกันนะอะ โอเค วันนี้ก็คือคลิปนี้คือพลอยจะแบบว่ายาวๆเลยนะไม่ตัดต่อเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าก็มาให้ดูกันนะว่า favorite lipstick ที่พลอยใช้อันนี้คือพลอยใช้จริงๆนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามีผิวแทนผิวเข้มคือสามารถแบบว่านำไป adapt ใช้ได้เนาะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่เข้ามาดูเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบว่าสีไหนใช้อันไหนอยู่แบบดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบมา comment บอกกันไว้ได้เลยเนาะแล้วก็มีอะไรติชมคำแนะนำสามารถมาบอกพลอยไว้ได้เหมือนกันนะคะพลอยจะได้มาแบบปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ทำวิดีโอต่อไปให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอ <laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะแล้วเพื่อนเพื่อนคนไหนอยากให้พลอยทำวิดีโอแนวไหนแบบไหนก็มา comment บอกกันไว้ได้เหมือนกันนะส่วนนี้ไปละจริงๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะไปละบ๊ายบาย